มาครับ จะมารีวิว Honda Civic อี เอส นะครับ Dimension รอบคันนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ สีรอบคันก็ประมาณนี้นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ รถบ้านนะครับ รถสวยมีทรงนะครับ มีล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะครับ หนึ่ง หนึ่งชุดนะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูภายในครับ ภายในก็จะเป็นตัวไม้ฟ้า วิทยุ คันนี้เป็นเกียร์ปุกเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เมนนวล เบาะสวยๆ ภายในสวยๆนะครับ แผงประตูคอนโซลสวยๆนะครับ มีวัดรอบหนึ่งตัว อ่า ของเล่นก็มีวัดรอบหนึ่งตัว แผงประตูนะครับ สวยๆ สีครีม สะอาดสะอาดนะครับ เบาะหลังก็ประมาณนี้ครับ เบาะหลังก็สวยๆนะครับ สะอาดคลีนๆเลย อ่า เพดาน เพดานสวยๆนะครับ มีไฟไอบู อ่า ประมาณนี้ ครับผม กุญแจเป็นไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ อ่า กุญแจไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติ อ่า กระจกมองข้างปรับนะครับ ไฟฟ้า หน้าไมล์ตอนนี้นะครับ อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสามโล อ่า เครื่องดีครับ เครื่องดีช่วงล่างดี แอร์เย็นนะครับ ปกติ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงครับ อ่า นี่ติดแล้วนะครับ นิ่งๆเลย วัดรอบ วัดรอบนิ่งๆครับ ครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ รอบนิ่งๆปกติครับผม อ่า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับผมห้องเครื่องก็ประมาณนี้ครับผม เดิมๆนะครับ ใช้งานยาวๆเลย เครื่องนิ่งๆ ไม่สั่นไม่อะไรทั้งนั้นครับ ไม่มีเสียงอะไร ปกติครับผม ไม่มีเยิ้มนะครับ นะครับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีหกแปด นี่ครับผม รถมีทรงนะครับ ทรงสวยๆนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ